อ๋อลุงก็โฆษณาสินค้าแหละครับผม เหมือนกับเมื่อเช้านะครับ หาไม่เจอชิดไอกาอิ ชิดไอกาอิกกอกนะครับ ไปหาดูในช่องไอกาอิก็ได้นะครับ เลื่อนลงมาก็จะเห็นชิดไอกาอินะครับผม กดไลค์ให้แล้วครับ ขอบคุณครับ กดให้ทุกช่องที่ตะติดตามลุงครับ แอดชิด มากินมาม่ากับน้องน้องน้องมาม่าครับ น้องหมูน้ำพุแล้วไปแล้วล่ะครับ คนกินมาม่าครับ ผู้ใดอย่าไปสนใจเพิ่นนะครับ ให้ผมเว้ากับเพิ่นผู้เดียวกับพ่อเด้อครับ ผมบ่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับเพิ่นครับผม ผมเว้ากับเพิ่นผู้เดียวกับพ่อสายตาเริ่มเชื่อม อ่าให้ห้าไลค์เลยน้องชิดพูดได้ใจครับ ผมพูดได้ดีมีอคติกับใครสบายหูดี ครับผมหมอปลาช่วยด้วยกกอกสิงนะ ป้าเข้ามากดไลค์ให้แล้วนะจ๊ะแอดชิดครับผมครับผมฟังวิชิตทั้งวันพูดฟังชิดพูดทั้งวันโอ้ครับผมขั้นเขียวอย่าไปสนใจเพิ่นครับเว้ากับผมนี่ก็ได้ครับสวัสดีแอดชิดไอกาอิไอกะปิครับผมแล้วก็ชิดไอกาอิกกอกด้วยนะครับผม ปากกะกดให้ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขทุกคนไม่ต้องไปสนใจจ้าใช่ครับใช่ครับหาตั้งนานช่องชิดเพิ่งเจอกดให้แล้วนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอรายละเอียดเกี่ยวกับยาที่โฆษณาจ้ายังยังนะครับเดี๋ยวอันนี้เพิ่งถ่ายโฆษณาเดี๋ยวผมจะศึกษาแล้วก็หารายละเอียดมาให้นะครับเดี๋ยวเจอกันที่ช่องของผมก็ได้ครับผมพี่อ๋อเป็นอย่าง ไอชิดพี่อ๋อเล่าอันเจอคนบ่มีซื้อปวนแล้วเลยลงเลยครับชิดขายยาครับผม สัญญาณครับผม แล้วก็ชิดน้องเขยลุงพลเด้อสันว่า <laughs> ช่องนี้มีแต่คนใจดีใช่ครับใช่ครับได้ยินเสียงแอดชิดครับผมไม่ต้องสนใจมันใช่ครับใช่ครับ เวลาเครียดๆมาช่องนี้ฮาเลยใช่ครับใช่ครับไม่ต้องไปสนใจเขานะครับให้ผมพูดกับเขาคนเดียวก็พอนะคนอื่นไม่ต้องไปคอมเมนต์นะครับมันจะเป็นต่อความยาวสาวความยืดเห็นไหมตอนนี้ก็เงียบแล้วครับอ่าไปดูเมเนทำกับข้าวดีกว่าอ๋อเมเนสทำกับข้าวอ๋อครับผมได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ ได้ยินเสียงเขาแล้วเขากินยาก่อนเนยแอดวสันว่ากว่าจะหาเจอช่องแอดชิดกกอกครับผมติดตามให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับอย่าไปแคร์กับคนป่วนครับผมไม่ต้องอ่านนะคะแอดชิดครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมคุยกับพี่เขาเองครับผมทุกคนไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์ของพี่เขานะครับผมให้ผมเคลียร์กับพี่เขาเองครับผม <laughs> จากญี่ปุ่นตามกดให้ตลอดนะขอบคุณครับอ๋อครับผม ลุกลุกไปถ่ายลุงหน่อยนะก็นี่ไงลุงก็ยืนพ่อว่ออยู่นี่ไงครับพี่ชิดวันนี้ไปวัดอีกไหมคะ
อ่ะได้ได้ได้ป้ามองเต็มเต็มป้ามองเต็มเต็ม มองเต็มเต็มแล้วเป็นยังไงล่ะ
อุ้ยโทษครับ
เอามองหน้ากันสิแต่หน้าแดงทำไม มันใช้ดีใช่ไหมยาเราเนี่ยอืมอ่าให้ลุงดูหน่อยสิป้าให้ลุงดูอืม อ่ะค่ะหันผลิตภัณฑ์ป้าหันผลิตอ่าดีมากเลยค่ะไหนไหนป้าลองมองที่ผลิตภัณฑ์แล้วอ่ะลุงลองมองแล้วมองมองป้าด้วยค่ะ เอามาเอามาชนกันผลิตภัณฑ์มาชนกัน เอา
ลดลดต่ำเลยค่ะ
ดีค่ะป้าขาหนูขอขวดโลโก้มันมาทางนี้นิดนึง จ้านั่นแหละค่ะสวยค่ะ จ้าอ่ะป้าหันไปมองตาลุงหน่อยมองหน้าลุงนิดนึง
มือซ้ายโอบเอวหน่อยค่ะ อ่านั่นแหละนั่นแหละอ่าหนึ่งสองสาม
ค่ะ
อ๋อแดกเด้อมีคนดูอยู่แล้วนะฮะ สวัสดีครับ
ลุงมองมาทางหนูลุงมองมาทางหนูบ้างอ่าโอเคดีเลยค่ะดีเลยมองไปทางคนอื่นบ้าง สวยสวยค่ะ โอเคเอาผลิตภัณฑ์มาทางมาทางนี้บ้าง
โอเค
ค่ะ ค่ะเหมือนเหมือนป้ายกให้ลุงดูก็ได้นะคะ สวยค่ะนั่นละค่ะอาลุงมองมองมองเงยหน้ามาค่ะนั่นละสวยค่ะลุงนิ่งๆไปก่อนนะคะนิ่งไปก่อนดีค่ะโอเคเปลี่ยนท่าได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สลับฝั่ง
ได้ค่ะสลับกันสลับขวดด้วยก็ได้นะคะ
สลับขวดก่อน
เหนื่อยไหม คนพักเหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอีกสิ่งหนึ่ง
ค่ะ พอดีมันเป็นมันเป็นกางเกงสีนี้เหมือนกัน
ไลฟ์สดอยู่นี่นะคะไลฟ์สดเนี่ยของ
เดี๋ยว standee
อืม
นุ่มๆก็นุ่มๆเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาไปรวมด้วยให้เลือกอีกทีนึงนะแล้วเดี๋ยวเราอยากได้ตรงกลางว่างว่างกลางเราจะเอาไอ้มั่งไว้
โอเค
ตัวหลังเจ็ดหนึ่ง
นั่นละสวยค่ะป้านั่นละ
ใช่ครับพี่ถูกแล้ว
น่ารักค่ะเป็นละเห็นไหมน่ะมาทางนี้หน่อยอ่ะลุงมองป้าหน่อย เอามองลุงนิดนึง
แบบนี้นะคะโค้งสั่งเลย
เอ้ายิ้มสิ ยิ้มสิรออะไร มองมาทางนี้บ้างลุงบอกอ่ะลุงมองยูทูบเบอร์ก็ได้จะได้ไม่เขิน ให้เขาดูหน่อยให้เขาดูหน่อยให้เขาดูว่าดีจริงนะ ของเราดีจริง ลุงเอามือนู้นถือผลิตภัณฑ์ไหมคะอ่ะอีกมือนึงจับมือป้าไว้ ป้าวาง
อ่านั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
ประคองประคองประคอง
ป้าไม่ต้องเขินจับมือกัน
อ่าอย่าประมาณนั้น
โอเค หนึ่งสองสา
สวยค่ะดีค่ะมองกล้องค่ะลุงมองป้า
นั่นแหละสวยค่ะ
ลุงมามองกล้องลุงมองมาทางกล้องค่ะป้ามองลุง สวยค่ะดีเลยค่ะ โอเค โอเคดีค่ะดีค่ะ
โอเคค่ะ แบบนี้ก็คือตัวนี้
ไม่หอมเหรอครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นเรื่อง
ไม่หอมเหรอ
เต็มตัวด้วยใช่ไหมคะพี่
อ้าวพี่
เดี๋ยวเราจะ
ทำไมไม่หอมเหรอ โอ้ยผมนึกว่างานแต่งไงโอ้ยผมลืม
ไม่ใช่ wedding
ผมลืมผมลืมไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เก็บกดเลยพี่
ทานยาไหมคะ
เคยเห็นยาลูกยีไหม
พี่จะมีเก็บกดไหมครับพี่ไม่มีคนให้หอมใช่ครับ แล้วจะกระตุกตึกตึกมาทางนี้
ไอ้
หาสร้างสีสันให้หัวเราะไง
ได้เลยครับผมหาหมองนางหายคนกัน ว่าวดัง ครับผม ครับผม ช่องอะไรนะครับผมช่องอะไรนะ
โฆษณาช่องเลยเลยพี่โก้ เราโฆษณาโฆษณาช่องเราเลย
แม่ที่นั่งเก้าอี้ไหม ขั้วขั้วอีกยังก่อน
ขั้วบานคิ้ว
อ๋อขั้วบันคิ้วนะครับผม
ฮาลุย
เดี๋ยวผมมานี่มาหายคนบ่มีซื้อพวกเจ้าอยู่ซื้อเด้อ ครับผมเกาะลุงหาแดกครับผมอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมเพราะว่าเป็นงานของผมนะครับพี่นะครับผมไม่มีชื่ออ้าวอ้าวครับผมไม่เป็นไรครับผมปล่อยเขานะครับผมปล่อยเขา ให้เขามีที่ยืนเกาะลุงพลหาแดกทุกตัว อ่าทุกตัวคนนะครับผมพี่ต้องพูดให้จบนะครับพี่นะ <laughs> จัดไปเลยแอดครับผมทุกคนไม่ต้องสนใจเขานะครับปล่อยให้เขามีจุดยืนบ้างครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็เป็นสัมภเวสีเกาะ เกาะช่องคนอื่นครับผมให้มีชื่อนะครับตอนนี้เขาไม่มีชื่อนะครับ <laughs> ใช้คำพูดไม่สุภาพหน่อยเขาทำงานนะใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เหนื่อยคุณอุ๊บ
แล้วไงก็แล้วไงครับก็แล้วไงเหรอก็แล้วไงล่ะบัดนี้ <laughs> จัดมันอ้ายวสันมาโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับจัดให้หนักจิตครับผม อ่าครับผมไม่มีชื่อใช่ครับใช่ครับเขาก็จะไปสิงสถิตอยู่ช่องนั้นช่องนี้นะครับผมทุกคนไม่ต้องสนใจเขานะครับผมทุกคนไม่ต้องสนใจเดี๋ยวผมอ่านเองก็ชิดไม่ต้องอ่านมันวัฒนมาไม่ครับก็ปล่อยให้พี่เขามีตัวตนมั่งครับผมปกติเขาก็เป็นวิญญาณล่องลอยแล้วครับผม <laughs> ให้เขามาอยู่ช่องผมเพิ่มยอดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจาก จาก สองพันห้าร้อย ตอนนี้ สามพัน กว่าแล้วเห็นไหมพอเข้ามาโอ้ยตอบโต้กัน
ใช่ไหมโอ้ยอิจฉาจังเลย
<laughs> ใช่ครับ เออใช่ครับใช่ครับเห็นไหมยอดขึ้นนะครับเห็นไหมต้องต้องขอบคุณพี่เขานะ เออเขามาช่วยดันผมนะอย่าว่าเขานะ
ไม่ต้องมานะ
<laughs> เอาหายเลยครับทีนี้หายเลยพี่พี่ไปไหน
อย่ามาช่องคิวนะ อย่ามาช่องคิวนะ
<laughs> ไปเกาะจะได้มาแดกแล้วเนาะครับผม ไม่บล็อกครับไม่บล็อกครับผม บอกเข้ามาช่องผมได้เลยครับ บอกเข้ามาช่องผมได้เลยครับผมชอบครับแล้วไงลูกแล้วไงไม่มีอะไรครับอ่าอ่าอ่าคนเกิดโดนครับผม <laughs> ผูกใจเจ็บอ๋อไม่เป็นอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับปล่อยเขาไปนะครับปล่อยทุกคนไม่ต้องไปสนใจเขานะครับเดี๋ยวผมสนใจเขาคนเดียวครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้เขาครับผมเขาจะได้มีตัวตนมั่งทุกวันนี้เขาก็เป็นวิญญาณล่องลอยไม่มีตัวตนนะครับผม <laughs> สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเออิ
ด
โอเคครับแต่เราอย่าไประบุชื่อเป็นบุคคลที่สามนะครับผมอันนี้ได้ยอดวิวมากใช่ครับอย่าไประบุชื่อบุคคลที่สามนะครับเอาแค่คนไม่มีชื่อก็พอนะครับลูกลูกแล้วไงครับผมอ้าวก็ไม่แล้วไงล่ะพี่ครับมันไม่มีอะไรพี่ <laughs> แล้วทุกคนแล้วทุกคนอย่าไปเอ่ยชื่อถึงบุคคลที่สามนะครับจะทำให้ช่องผมเสียด้วยนะครับ อ่าเราก็พูดกับเขาแค่พี่ไม่มีชื่อก็พอครับผมแล้วให้พี่เขามีตัวตนบ้างครับขอเพิ่มยอดให้ผมนะครับผมขอบคุณมากครับ อืม
อะไรพี่
<laughs> ใช่ครับพี่เขาไม่มีชื่อนะครับ <laughs> เห็นไหมเขาเดี๋ยวเขาก็เงียบเองครับผมให้เขาพิมพ์มาเยอะๆครับให้เขาพิมพ์มาเยอะๆนะครับผมโอเคนะคนอื่นก็ดูอะไรเรื่อยเปื่อยไปคุยกับผมไปนะครับ <laughs> ครับผม ไม่บล็อกนะครับไม่บล็อกนะครับช่องอื่นเขาอ่าเขาก็จะไล่มาที่ช่องผมนี่แหละครับผมโอเคครับไม่เป็นไรครับผมผมผมไม่ถือนะครับผมเพิ่มยอดครับผมเพิ่มยอด แอดชิดฉายาใหม่แอดชิดเอาอยู่ครับผมครับผม จังเป็นสุขเป็นสุขเถิดโอ้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดครับผมตั้งชื่อใหม่แน่ เออแมนครับแมนครับเดี๋ยวเขาก็อยากมีชื่อครับผมก็ก็แค่ชื่อเขาก็ยังไม่มีครับผม <laughs> พี่จะฝัดทำไมพี่พี่พิมพ์อย่างอื่นมามั่งพี่พูดอะไรไม่ออกใช่ไหมล่ะ <laughs> พี่พูดอะไรไม่ออกใช่ไหมล่ะเน่เน่ไม่กล้าไม่เก่งอ่านเม้นไม่ทันใช่ผมอ่านเม้นไม่ทันตอนนี้เขาพิมพ์มายิ่งดีจะได้ยอดวิวใช่ครับใช่ครับน่ารักสุดยอดแอดเอาอยู่ครับผมเห็นไหมเขาก็พิมพ์มาไม่ทันเขาก็ <laughs> ก็มีคนก็
ผมนี่หูอื้อหมดแล้วนี่
<laughs> แผ่แม่ตาให้เขาครับโอ้ยปวดหัวครับปวดปวดหัวสนุกดีครับผมสนุกดี
ฟังพระเทศฟังพระเทศอยู่
<laughs> ชิดสุดยอดมีอะไรกันแอดอ๋อพอดีเขา อ่าไม่ต้องสนใจคอมเมนต์เขานะครับเดี๋ยวผมสนใจคนเดียวก็พอเราคุยกันสนุกสนุกเขาพิมพ์อะไรไม่เป็นค่ะใช่ใช่ตอนนี้เขาพิมพ์อะไรไม่เป็นแล้วไปไม่เป็นแล้วครับผมตอนนี้